ก็จะ เป็นเกี่ยวกับการเพาะเห็ดนะครับ ที่บ้านที่บ้านพ่อแม่ใครเพาะเห็ดมีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
เมื่อก่อนเคย
รู้จักไหมว่าเห็ดนี่คืออะไร เห็ดคืออะไร
เห็ดออก
เห็ดคือ
สมุนไพร
เห็ดคือ
อาหาร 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 อาหารชนิดหนึ่ง
เห็ดคือไม่ใช่พืชนะ เห็ดไม่ใช่พืชนะลูก
ผัก
ไม่ใช่ผักด้วย
อาหารชนิดหนึ่ง
เห็ดเป็น
เชื้อรา
เชื้อรานะครับอ่าเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีขนาดยังไงครับ
เล็ก
ขนาดใหญ่สิลูก เห็นไหมโตเริ่มเลยนะเห็นไหม
อุ้ย
อ่า
ตรงไหนตรงไหนครับ
บางชนิดสามารถ รับประทาน
กินได้แล้ว
ได้กินได้นะครับ อ่ะ นักเรียนรู้จักเห็ดอะไรกันบ้าง
เห็ดหอม เห็ดหอมเห็ดเข็มทอง
เห็ดทอง เห็ดอะไรอีกเห็ดนางฟ้า เห็ดอะไรอีกครับ เห็ดหูหนู เคยกินไหมที่พูดมาเนี่ย
เคย
อ่า เคยกินนะครับ ใครไม่เคยกินเห็ดมีไหม <laughs> ตอนเที่ยงกินข้าวกับอะไร
หมูหวาน
ฮะ
หมูหวานครับ
หมูหวานนี่คือยังไงทำไงกิน เอาเอาเอาหมูไปคั่วทำให้มันหวานอย่างนี้เหรอ กินข้าวกันหรือยังกินกันเนาะ ฮะยัง เดี๋ยวข้าวเที่ยงนะ
ครับ
ก็ สำหรับนะพวกเรา ชั่วโมงนี้ครูก็จะแบ่งปันให้ความรู้ ในเรื่องของ การเพาะเห็ดในในส่วนของทฤษฎีเบื้องต้นนะครับ จะปฏิบัติด้วยไหม
ได้
เวลามันจะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าพอดีมันมีคณะผู้ใหญ่เนาะ อ่าเขาเข้ามาในพื้นที่ด้วยนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะรอ รอรอฟังว่าจะให้พวกเราได้ทำไหมถ้าทำเดี๋ยว จะได้เอาวัตถุดิบมาผสมเลยเนาะวัตถุดิบก็มีนะครับ มีหมดเลยนะครับพร้อมที่จะทำแล้วตอนเนี้ย พวกเราคิดว่าจะทำได้ไหม อ่าแต่ก่อนอื่นเราจะต้องมาเรียนรู้ก่อนนะ ว่า มันทำยังไงบ้างเนาะโอเคไหมครับ
มันทำได้แค่นี้
อ่าการอัดเอ้ยการทำก้อนเห็ดการทำ
ทำได้แค่นี้
อะไรนะการเพาะเห็ด มันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด
เนี่ย
สามขั้นตอนนะครับสามขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการทำ แม่เชื้อนะครับหรือว่า เชื้อบริสุทธิ์นั่นเองนะครับขั้นตอนนี้คือขั้นตอนแรกเลยนะ ที่เราจะเพาะเลี้ยงเชื้อนะ อ่าก่อนที่เราจะไปขยายไปในขั้นตอนที่สองนะครับ ขั้นตอนที่สองก็จะเป็นการทำหัวเชื้อ หัวเชื้อขยายนะครับเพื่อเพิ่มปริมาณจาก ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับให้มันแข็งแรงแล้วก็ขยายเพิ่มปริมาณขึ้นนะครับ ส่วนขั้นตอนที่สามก็คือ ขั้นตอนการทำก้อนเชื้อนะครับ
กองเชียร์
อ่าขั้นตอนเนี้ย มันจะเป็นขั้นตอนที่จะต้องใช้ สารอาหารหรือวัตถุดิบหลายอย่างมามารวมกันแล้วก็อัดให้มันอยู่ในนี้เพื่อให้เป็นอาหารให้กับ เชื้อเห็ดที่เราจะเอามาเลี้ยงนะครับ เพื่อให้มันโตเป็นแบบนั้นเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ ที่มันอ่าที่มันที่มัน ที่มันโตออกมานะครับ อ่าพวกเรา โอเค ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ การทำแม่เชื้อเนี่ย ที่พวกเราเห็นเนี่ยไอ้สีสีเหลืองๆด้านนี้นะ
ครับ
มันเป็นมันฝรั่งนะครับ
มันฝรั่ง
หรือว่ามันอาลู
มัน
รู้จักไหม
มัน
อ่า
มันบด
เอาไปล้างทำความสะอาดปอกเปลือกให้เรียบร้อยแล้วก็เอาไปต้ม ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ต้มไฟอ่อนนะ แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะเราก็เอาแต่น้ำกรองเอาแต่น้ำ ไป ไปต้มกับผงวุ้นแล้วก็น้ำตาลอีกหนึ่งรอบครับ ผสม คนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้ว มันก็จะได้ น้ำของมันเนี่ยที่ออกเหนียวเหนียวนะครับ ประมาณ เหมือนน้ำราดหน้าเนาะเคยกินไหมครับราดหน้าเหนียวเหนียวเนาะอ่าน้ำแป้งอะนะ อ่าเสร็จแล้ว
กิน
เราก็เอามาพักให้เย็นแล้วก็เทใส่ในขวดนะครับ ให้มัน ประมาณนี้นะครับ ประมาณหนึ่ง หนึ่งถึงสองเซนแล้วก็นอนให้มันแบนราบลักษณะนี้นะครับนักเรียนนะครับ จากนั้น มันจะยังไม่เป็นสีขาวแบบนี้นะนะ ไอ้สีขาวนี่คือเชื้อเห็ดนะครับ ส่วนไอ้สีเหลืองเนี่ยคือน้ำมันฝรั่งนะครับ เราจะเอาไปนึ่งก่อนนะครับ ไปนึ่งในหม้อนึ่งแรงดันสูง อ่าเพื่อเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อฆ่าเชื้อนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อใน อาหารเนี่ยที่เรากำลังจะทำให้ ให้เชื้อเห็ดที่เราจะเอามาเลี้ยงเนี่ย ให้มันตายให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าเราฆ่าเชื้อ ไม่หมด เราเอาเชื้อเห็ดมามันจะตีมันจะแย่งกัน คือ มันไม่สามัคคีกันอ่ะเข้าใจไหมเนาะเออประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้น เอาไปนึ่งเนี่ยใช้ เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ
นั่น
อุณหภูมิ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศานะครับ แล้วก็ความดันเนี่ย ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปอนด์เอ้ยไม่ใช่ สิบห้า ปอนด์นะครับ ซึ่งมันจะมีบอกอยู่ที่หน้าปัดนะครับไอ้ตรงหม้อนึ่งนะครับ อ่าพอหลังจากนั้นเราก็มาพักให้เย็นนะครับ ก่อนที่มันจะมีสีขาวๆแบบนี้นะครับ เราจะต้องเอาเห็ดนะครับ เอาเห็ด ที่เราคิดว่าเป็นไงครับ อ่าเราจะทำเป็นแม่พันธุ์อ่ะนักเรียน เราจะเอาเห็ดแบบไหนครับ
ใหญ่ ใหญ่โต
อ่าเราจะทำเป็นแม่พันธุ์ เราจะต้องเอาเห็ดที่มีลักษณะ
ใหญ่
อ่ะอุดมสมบูรณ์นะอ่า ใหญ่ นะไม่แคะแกนใช่ไหมอ่าไม่มีแมลงมา
กิน
กัดเจาะใช่ไหม ไม่เป็นโรคอื่นนะโอเค หลังจากนั้นเนี่ย เรานะครับก็จะเอา เยื่อเห็ดตรงส่วนคอดอกเห็ดนะครับนักเรียน ดูนะไอ้ตรงนี้คือก้านนะครับตรงนี้คือใบ ตรงนี้คือคอนะครับเดี๋ยวครูจะฉีกให้พวกเราดูนะครับ อ่ะตรงนี้เนี่ย อ่ะฉีกออกมาปุ๊บ อ่ะตรงนี้ ตรงนี้คือคอดอกเห็ดนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนเนี้ย ซึ่ง ได้รับผลจากการทำวิจัยแล้วว่า เป็น เยื่อที่สามารถ ขยาย แพร่พันธุ์ได้ดีที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็จะอ่อนไป ตรงนี้ก็จะแข็งไปนะครับโอเค อ่ะลืมบอกไป เห็ดที่เราจะมาทำเป็นแม่พันธุ์เนี่ย มันจะต้องเป็นเห็ดที่ไม่แก่
เกินไป
เกินไปแล้วก็ไม่ หนุ่มไม่อ่อนเกินไปนะครับโอเคนะ อ่าหลังจากนั้น เราก็ใช้ คัตเตอร์นะครับคัตเตอร์หรือว่าอะไรก็ได้ของมีคมนะครับกรีดออกมานะครับตรงคอดอกเห็ดเนี่ยประมาณ หนึ่งคูณหนึ่งเซนนะ เสร็จแล้วนะ เราก็เอาไปในห้อง ในห้อง ในห้องแลบ ในห้องควบคุมอุณหภูมินะครับหรือว่า ตู้เกลี่ยเชื้อแบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็จิ้มในส่วนที่เป็นเยื่อเห็ดที่เรากรีดออกมา หยอดลงไปในอาหารวุ้นที่เราเตรียมไว้นะครับ พวกเราทานไหมทานนะ แล้วก็ ปิดด้วยสำลีแล้วก็หุ้มด้วยกระดาษ รัดด้วยยางรัดแบบนี้นะ ทิ้งไว้ประมาณสิบห้าวันถึงยี่สิบวัน เชื้อเห็ดสีขาวๆก็จะโตออกมาแบบนี้ โอเค จบขั้นตอนที่หนึ่งใครมีอะไรสงสัยจะถามไหม ไม่มีนะโอเค
ขั้นตอนที่หนึ่งเลย
แสดงว่าเข้าใจหมดนะ
ขั้นตอนที่หนึ่ง
อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับอ่ารายละเอียดก็จะมีประมาณนี้นะครับ
ต่อไปขั้นตอนที่สอง
ในส่วนทฤษฎีนะครับส่วนการปฏิบัติอาจจะ เยอะกว่านี้นะครับโอเค ไปขั้นตอนที่สองคือการทำ อะไร หัวเชื้อ แม่เชื้อหัวเชื้อก้อนเชื้อเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะถามท้ายชั่วโมงนะ พวกเราอย่าเพิ่งหลับนะ เดี๋ยวครูมีวิตามินให้ถ้าใครยังง่วงนอนอ่ะ วิตามินซีของครูนี่รสชาติอูมามินะครับอ่า ไอตัวนี้เราทำเพื่ออะไรนะเมื่อกี้
หัวเชื้อ
เพื่อขยาย อ่าขยายให้มันเยอะขึ้นใช่ไหมอ่า เราจะใช้เมล็ด เมล็ดธัญพืช เมล็ดที่เนี่ยมีเม็ดเล็กๆอ่ะ
ไม่รู้ ควาย
ถ้าไม่มีอันนี้ไอตัวเนี้ยคือเมล็ดข้าวฟ่างนะครับ ถ้าเราไม่มีเราใช้เมล็ดข้าวเปลือก ก็ได้นะครับ เมล็ด ถั่วลิสงก็ได้นะครับที่เป็นเม็ดแบบนี้นะส่วนใหญ่เขาจะใช้เม็ดไอตัวนี้เพราะว่ามันเล็ก
โอเค
แล้วก็สามารถกระจาย ได้ดีกว่านะครับ
ครับ
อ่านี่คือเมล็ดข้าวฟ่างนะครับ
มันไม่เข้าฟ่าง
นักเรียนเอ้ยนักเรียนนักเรียนรู้จักไหม ไม่รู้จักไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าใครอยากรู้ก็ไป search ใน Google นะครับนะ ลักษณะต้นมันจะเหมือน ต้นมันจะเหมือนข้าวโพดแต่ว่าต้นมันจะแข็งแล้วก็ ข้างในอ่ะ มันมันจะคล้ายๆกับอ้อยนะครับ เราสามารถกินต้นมันได้ด้วยนะ เชื่อไหมอ่า ที่บนดอยอ่ะมันเอาพูดจริงที่บนดอยมันจะมีนะครับ แต่ว่าในเมืองเนี่ยพวกเราไม่มีโอกาสได้เห็นหรอกเพราะว่าพวกเราทำบุญมาน้อยเนาะก็เลยไม่มีโอกาสได้เห็น โอเคนะ
ให้ซีรีด้วย
เราจะเอาเมล็ด นะ
พอทำลายปกครอง
ที่เราเตรียมไว้เนี่ยเอาไปแช่น้ำก่อนหนึ่งคืนนะครับ หลังจากนั้นก็เอาไปต้มประมาณ สามสิบนาทีนะครับแล้วก็ กรองเอาแต่เม็ดนะน้ำไม่เอานะครับ มากรอกลงในขวดแก้วนะลักษณะนี้นะครับ ในสัดส่วน สองในสามของพื้นที่ที่มีนะครับนี่เห็นไหมไอ้ที่เหลืออยู่เนี่ยประมาณหนึ่งส่วนนะครับ เพื่ออะไรครับนักเรียน เพื่อให้เวลามันโตแบบนี้มันจะได้มีพื้นที่เนาะโอเค นะ ง่วงนอนไหม
ไม่ห่วงค่ะง่วง
อยากกินลูกอมไหม
ยัง
ใครอยากกินลูกอม
แค่แบบ
เอาจริงๆเหรอ เดี๋ยวจะให้พี่ทหารไปหามาให้
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
<laughs> อ่าเสร็จแล้วนะ เราก็จะปิดด้วยสำลีแล้วก็กระดาษ แล้วก็เอาไปนึ่ง
หนึ่งในเครื่อง
เพื่ออะไรครับ
เพื่อฆ่าเชื้อ
อ่าเพื่อฆ่าเชื้อนะครับ
ฆ่าเชื้อ
ทุกขั้นตอนจะต้องผ่านจะต้องผ่านการฆ่าเชื้อนะครับเนื่องจากว่าเราจะเอาเชื้อเห็ดมาเลี้ยงนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ฆ่าเชื้อมันจะมีเชื้ออยู่ในตัว ธัญพืชหรือว่าวัสดุ ที่เราเตรียมไว้นะครับมันจะทำให้เชื้อเราบางทีถ้าเชื้อเราไม่แข็งแรงก็ไม่ไม่สามารถที่จะโตได้นะครับโอเคนะ
ว่าเรา
เสร็จเอาไปนึ่งนะไปนึ่ง ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเหมือนกันนะครับความดันหรืออุณหภูมิเท่ากันนะครับความดัน ไม่เกินสิบห้าปอนด์นะครับอุณหภูมิไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดองศานะครับโอเคเสร็จแล้วมาพักให้เย็นนะ จากนั้นเราก็เอา เนี่ยที่เรานึ่งไว้เรียบร้อยเนี่ย ไอ้คู่เนี่ยเข้าไปในห้องแลบหรือในตู้เขี่ยเชื้อแบบนี้ก็ได้นะครับ เข้าเอาเยื่อไอ้ตรงเนี้ยสีขาวๆเนี่ย เขี่ยลงไปในนี้นะครับ อ่าลืมบอกขั้นตอนที่หนึ่งมันมีอุปกรณ์ด้วยนะครับเวลาเขี่ยเชื้อ มีหนึ่งเข็มเขี่ยเชื้อนะครับเห็นไหมครับ สองตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับรู้จักไหม
รู้จักครับ
อ่าน่าจะรู้จักเพราะว่าพวกเรา อยู่ปอะไรละ
ปห้า
ปห้าน่าจะเคยทดลองอะไรอยู่บ้าง แล้วก็ แอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์นี่สำหรับอะไรครับ
ฆ่า
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อนะครับอ่าก่อนที่เราจะทำการเขี่ยเชื้อเนี่ยเราจะต้องแช่เข็มก่อนอย่างน้อยสามสิบนาทีนะครับ อ่าเสร็จแล้วจุดตะเกียงนะครับแล้วก็โลน ปลายเข็มให้แดงจัดเลยเพื่ออะไรครับ เพื่อฆ่าเชื้อ ส่วนด้ามก็ลนผ่านๆนะครับเพื่ออะไรครับ ฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็พ่นด้วยแอลกอฮอล์เพื่ออะไรครับ
ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อนะครับ ฆ่าเชื้ออื่นให้หมดให้มันเหลือแต่เชื้อ เชื้อเห็ดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าไปในห้องแลบหรือว่าในตู้เขี่ยเชื้อในที่ที่ไหนก็ได้ที่ไม่มีลม พัด ลมโกกนะครับ เขี่ยออกมาประมาณหนึ่งคูณหนึ่งเซนนะครับ จิ้มลงไปใน เม็ด นะธัญพืชที่เราเตรียมไว้เนี่ย ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน แล้วก็ เชื้อเห็ดมันก็จะเดินมันก็จะโตออกเป็นสีขาวแบบนี้เห็นไหมครับ อ่า อ่านี่ในกรณีที่พวกเราฆ่าเชื้อได้ได้ เต็มที่นะครับได้เยอะมากนะครับ ถ้า พวกเราฆ่าเชื้อได้ไม่หมดลักษณะมันจะเป็นยังไง มันจะเป็นสีดำ มันคือหมายความว่าเชื้อเห็ดเราสู้ เชื้ออื่นไม่ได้เห็นไหม มันก็จะไม่โตนะครับแต่แต่ถ้าถ้าพวกเราทำได้แบบนี้ก็คือแสดงว่าพวกเราทำได้ถูกต้องนะครับ